สวัสดีครับ พบกับน้าติ๊ก ยิ่งศักดิ์นะครับ ในรายการท่องเที่ยวในแดนธรรมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของประวัติพระศรีวลีนะครับ ในตอนที่สองนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วครับ นับแต่พระศรีวลีได้บรรพชาแล้ว ก็มีปัจจัยเกิดขึ้นกับหมู่สงฆ์ตามปรารถนาเสมอมา แม้ท่านจะไปอยู่ในที่ใดๆ ก็ย่อมบริบูรณ์ไปด้วยลาภสักการะ แม้แต่ในถิ่นที่กันดาร เทพยดาก็ยังทรงอุปการะด้วยถวายทานต่อท่าน พร้อมทั้งหมู่สงฆ์เป็นเวลาหลายๆวัน จากสาเหตุนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงสรรเสริญและยกย่องพระศรีวลีต่อหน้าหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ด้วยพระวาจาว่า พระศรีวลีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้บริบูรณ์ด้วยลาภ ยกเว้นแต่พระตถาคตแล้วไม่มีผู้ใดจะเลิศด้วยลาภเหมือนพระศรีวลีเจ้า การที่ท่านต้องทรมานอยู่ในพระครรภ์พระมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดวันนั้น ก็มาเนื่องจากบุพกรรมในอดีตชาติ เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระราชา ได้ทรงยกกองทัพ ไปล้อมเมืองเมืองหนึ่ง พร้อมด้วยพระมารดา ได้ทำการล้อมข้าศึก อยู่เป็นเวลาถึงเจ็ดปี และพระมารดาให้สั่งล้อมต่ออีกเจ็ดวัน จึงทรงได้รับการยอมแพ้ของข้าศึก บุพกรรมนั้นติดตามมาสนองท่านพร้อมกับพระมารดา พระนางสุปาวาสาเอาในชาตินี้ พระธาตุของท่านนั้นมีสันฐาน ดังเมล็ดทรายอย่างหนึ่ง ผลยอป่าอย่างหนึ่ง และเมล็ดมะละกออย่างหนึ่ง มีพันธุ์สีเขียวดังดอกผักตบบ้าง แดงดังสีหม้อดินไหม้บ้าง สีพิกุลแห้งบ้าง เหลืองดังไหวตะกร้า และขาวดังสี สังบ้าง จบบริบูรณ์ครับ